ถ้าใครอยากจะมีรถโดยเฉพาะรถมือสองเนี่ยจำเป็นจะต้องมาที่
ครับ ครับ BB Smart Car ครับ
มีรถให้เลือกดูกี่คัน
ตอนนี้เรามี หนึ่งพันห้าร้อย คันครับในสต็อกเรา รถทุกคันต้องบอกแบบนี้ว่าเรารับประกันหลังการขาย
เออ
หนึ่งปีสูงสุดสองปี
ทาง Finance รถเนี่ยเขามีการบอกว่าปล่อยค่อนข้างยาก
ครับ
BB Smart Car ช่วยได้ไหม
พวกพี่ๆหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยมีเครดิตที่ปกติแล้วมีงานทำเนี่ยสามารถจัดผ่านได้สบายที่ BB Smart Car
ครับออกรถใช้เงิน
ศูนย์บาทครับ
ศูนย์บาทผ่อนเดือนละ
<laughs> ผ่อนเดือนละเริ่มต้นพวกนี้ประมาณ สามพัน กว่าบาท น็อตเนิร์ดก็จะต้องเป็นสีเดิมจะจะจะต้องเป็นรูกลมๆแล้วก็น็อตจะไม่มีการขยับ
อ๋อเวลาดูเนี่ยมัน
ใช่
นี่คือแบบว่าอันนี้คือน็อตแบบนี้คือไม่ได้ถูกเปลี่ยนมา
ไม่ได้ถูกเปลี่ยน
ไม่ถูกเปลี่ยนมาแสดงว่า
รูนี่ก็จะกลมครับ อ่าถ้ามีชนมารูมันจะเบี้ยว
อยากจะบอกว่านี่คืออุโมงค์อัจฉริยะเพราะว่า
เราจะเห็นแม้กระทั่งสีที่ไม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 ่เหมือนกันสีที่เพี้ยน
เออ ครับ
รวมไปถึงรอยบุบต่อให้เป็นผู้หญิงที่ดูรถไม่เป็นนะครับถ้าเข้าไปในอุโมงค์เนี้ยคุณก็จะเห็น
ห้าแสนกว่านี่เครื่องใหม่ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ ใช่ครับต้องบอกว่าเรามีการเก็บงานทุกคัน
อ่า
เรามีการตรวจเช็คและเก็บงานทุกคันก่อนส่งมอบกับลูกค้าครับเพราะฉะนั้นเราเลยสร้างที่นี่ขึ้นมา
ครับ
ด้วยขนาดห้องเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตร
ครับ
ซึ่งใหญ่มากเสียเสียพื้นที่ไปมากแต่เราคิดว่าคุ้มค่าและทำให้ลูกค้าเห็นและประทับใจตั้งแต่ในเว็บไซต์เราเลย
อ่า ครับ นี่นี่นี่ขอต้อนรับเข้าสู่Kongstoryครับวันนี้ครับวันนี้สำหรับใครที่อยากจะมีรถมือสองไว้เลือกใช้เขาว่ากันว่าตอนนี้ราคาดีที่สุดเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาว่ากันว่าออกรถศูนย์บาทเริ่มต้นผ่อนเพียงแค่เดือนละ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นรถที่ว่าหน้าตาเป็นแบบไหนดีเพียงใดพามาดูที่ BB Smart Car ครับ สวัสดีคร
สวัสัดีครับสวัสดีครับพี่ก้องสวัสดีครับ
บ โอ้โห บอกเพื่อนๆเอาไว้ว่าถ้าใครอยากจะมีรถหรือตอนนี้อยากจะซื้อรถโดยเฉพาะรถมือสองเนี่ยจำเป็นจะต้องมาที่
<laughs> ครับ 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 BB Smart Car ครับ
เนี่ยเหตุผลที่ต้องมาเพราะบอกว่า research มาแล้วผมบอกว่าถ้าเป็นรถมือสองที่อันดับต้นของประเทศนี้แล้วกันควรจะมาที่นี่จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า
ครับผม ครับ จริงครับวันนี้จะพาไปชมเลยครับพี่ก้อง
อ๋อ BB Smart Car นี่เปิดมากี่ปีครับ
<laughs> ครับ โดยส่วนตัวที่ผมทำเนี่ยประมาณยี่สิบปีแล้วครับ
ยี่สิบปี
ใช่ครับ
อ่าถ้าใครอยากจะซื้อรถมือสองทำไมถึงต้องมาที่ BB Smart Car ครับ
ต้องบอกก่อนว่าเราคำนึงถึงคุณภาพสินค้า
ครับ
และการบริการ
ครับ
อันนี้สองอย่างที่เป็นหัวใจของเราเลย
เออ
นะครับผมคุณภาพสินค้าเนี่ยบอกเลยว่ารถทุกคันเราไม่มีอุบัติเหตุชนหนักนะครับผมโดยมีการตรวจ ผ่าน Blue Inspection ซึ่งเป็นบริษัทตรวจรถชั้นนำของประเทศญี่ปุ่น
ครับ เออ
นะครับผมและในส่วนของบริการเราก็มี พนักงานขายกว่า เจ็ดสิบ ท่าน จะมีหน้าที่ทำเป็น consult เป็นที่ปรึกษาให้ให้กับท่าน
ครับ
มากกว่าที่จะมา hard sell ขายกับท่านเพราะฉะนั้นมั่นใจแล้วก็สบายใจได้แน่นอนเวลามาซื้อขายกับ
อ๋อ
บี บี Smart Car
ครับเนี่ยบอกเพื่อนๆเอาไว้บอกว่าอยากจะดูรถอยากจะซื้อรถเพราะเขาบอกว่าตอนนี้ราคามันน่าซื้อ
ใครอยากจะได้รถตอนนี้เป็นเป็นนาทีทองเลยพี่ก้อง
เออ
เพราะว่ายึดเข้ามาค่อนข้างเยอะ
เออ
จากแบงก์หรือไฟแนนซ์ทำให้ราคาโดยรวมของตลาดเนี่ยลดลง
ครับ มีรถให้เลือกดูกี่คัน
ตอนนี้เรามี หนึ่งพันห้าร้อย คันครับในสต็อกเรา ใช่ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยคันนี่เหมือน่เดินที่จอดรถห้างเลย
ใช <laughs> ใช่ครับ แต่เราจะแยกกันเป็นสาขาเรามี
ครับ
หก สาขาครับพี่ก้อง
มีรถทั้งหมด
หนึ่งพันห้าร้อย คันครับ
ขายปีละกี่คัน
ปีที่แล้วเราขายไปประมาณเกือบเกือบ สี่พันแปดร้อย คันครับผม เพราะเราขายส่วนใหญ่เดือนหนึ่งประมาณ สี่ร้อย คันอยู่แล้ว
อ่ะงั้นเดี๋ยวพาเดินดูนะมีตังค์กี่บาทออกรถได้
ใช่ ถ้าลูกค้ามีเงินแค่ศูนย์บาทก็ออกรถได้แล้วครับ
อ่ะฮะผ่อนน้อยสุดเท่าไหร่
ผ่อนน้อยสุดเราเริ่มต้นถ้าเป็นอีโคคาร์เลย สามพัน กว่าบาทผ่อนได้แน่นอนครับพี่ก้อง
อ่ะ ครับงั้นดรบีพาไปเดินดูแล้วกันนะแต่ละมุมของรถของ
ได้เลยครับพี่ก้อง
BB Smart Car นะครับพาไปดูหน่อยนะครับ
วันนี้พาไปเที่ยวเลยครับ
ครับ เพื่อนๆครับถ้าจำเป็นต้องใช้รถนะครับนี่คือโชว์รูมรถมือสองที่เรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยและกรุงเทพของเรา
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ครับวิธีเลือกรถมือสองเนี่ยแบ่งแบ่งเราแบ่งเป็นกี่
อ๋อ
segment ครับ
จริงๆ เราแบ่งไปทั้งหมดเนี่ยครับ ประมาณแปด segment
แปด segment
ใช่ครับ
ถ้าเราจะจับจ่ายใช้สอยถ้าเราจะเลือกรถมือสองอ่ะมีอะไรบ้างครับ
ใช่ ใช่ครับ หนึ่งก็เป็น Eco Car ต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อย ซีซี
เช่น
นิสสันมาร์ชมิลาดออกห้างน่าจะประมาณ สี่แสนถึงห้าแสนบาท
ครับมาที่ BB Smart Car
มีตั้งแต่แสนกว่าบาทถึงสองแสนกว่าบาทเลยครับ
ออกรถใช้เงิน
ศูนย์บาทครับ
ศูนย์บาทผ่อนเดือนละ
<laughs> ผ่อนเดือนละเริ่มต้นพวกนี้ประมาณ สามพัน กว่าบาท หมวด สอง ก็เป็น city car city car ก็เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อยแจ๊ส วีออสอะไรพวกนี้ครับ ออกห้างพวกนี้ประมาณ หกแสน
มาที่ BB Smart Car
ปีไม่ใหม่มาก สามแสน กว่าบาท
หุย
ใช่ครับ
หกแสนเหลือสามแสน
ใช่ หมวดที่ สาม ก็เป็นรถขนาดกลางอ่า
Civic
Civic Altis
Altis
Mazda สาม
ครับ
พวกนี้ก็จะเป็นรถที่ค่อนข้างยอดนิยมกับคนที่ใช้ในเมืองแล้วก็เออสามารถจะตอบโจทย์ว่าสมรรถนะดีกว่ารถ
ครับ
city car
ออกห้าง
ออกห้างพวกนี้ก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปดแสนบาท
ครับ BB Smart Car
พวกนี้ประมาณ สี่แสนกว่าบาทก็ซื้อได้แล้วครับ
สี่แสนบาทหมดต่อไป
หมวดก็เป็นรถขนาดใหญ่ก็เป็นพวก Accord Camry
ล้านกว่าบาท
ใช่เทียนหน้า พวกนี้ออกห้างล้านกว่าบาท
อ่ะ ออกห้างเท่าไหร่ล้านห้าตั้งใจฟังดีๆนะครับ BB Smart Car
ใช่ ครับ หกเจ็ดแสนเลยขึ้นไปด้วย
หกเจ็ดแสนเฮ้ยถูกกันครึ่งหนึ่งเลยนะ
ใช่ ใช่ครับครึ่งหนึ่งครับ
มา BB Smart Car สมรรถนะดีไหมใหม่หรือเปล่าอะไรไหม
เรารถทุกคันต้องบอกแบบนี้ว่าเรารับประกันหลังการขาย
เออ
หนึ่งปีสูงสุดสองปีครับ
ที่บนไหนบนไหนโอ้โหรถในฝันเลย
อันนี้น่าจะอยู่เป็นหมวด เอส ยู วี ครับ เดี๋ยวจะพูดถึงพอดีเป็น Ford Everest
เอสยูวี อ่า
ใช่
อันนี้ออกห้าง
ตัวนี้ออกห้างประมาณล้านห้า
ล้านห้า
ใช่
คันอย่างคันนี้กี่บาท
ใช่อย่างคันนี้ประมาณเก้าแสนกว่าบาทครับผม
มีอะไรมีอะไรอีกมีอะไรอีก
ก็เป็น luxury car
luxury car
หรือหรือเป็น premium car ดีกว่า
อ่ะเป็นไง luxury car premium car
เป็น premium car ก็พวกเบนซ์ บี เอ็ม อะไรพวกเนี้ยครับ Porsche ด้วยหรือว่ารถรถที่เป็นยุโรปอะครับซูเปอร์คาร์ตอนนี้เราก็มี จี ที อาร์ เอ่อ Ferrari สี่สามศูนย์นะครับครับมี
อุ้ยเหมือนเหมือนโชว์รูมจริงๆด้วยอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีทุกราคาให้เราเลือกอ่ะหมดไหนอีก
ถูกต้องครับ ใช่อันอันนี้ก็จะเป็นหมวดที่ขายดีแล้วเป็นรถกระบะใช่ครับ
อ่ะรถตู้มีไหมรถตู้มีไหม
รถตู้ก็มีครับผม
เออเผื่อเพื่อนๆบอกว่าอาจจะยังไม่สะดวกมาเข้าไปที่เว็บไซต์ได้ไหม
ได้เลยครับ
เออ
ในเว็บไซต์เรามีทั้งรูปภายนอกภายใน
เออ
นะผมมีประวัติรถด้วย
ครับที่นี่พิเศษนะฮะถ้าเพื่อนๆจะมาเขาบอกว่าวิธีการดูรถเนี่ยไม่ดูที่ปกติดูในอุโมงค์พิเศษ
ใช่ครับเราใช้ว่าอุโมงค์อุโมงค์ไฟอัจฉริยะแล้วกัน
สมุนไพรอัจฉริยะ
เดี๋ยวจะพาจะพาพี่ก้องไปดู
อ่ะ
ไอ้เรื่องอุโมงค์นะครับเราเขียนเรื่องไปกับ Thailand เอส เอ็ม อี Excellence Award
เออ
รางวัลพระราชทานเนี่ยแล้วเราก็ได้รับรางวัลมา
เออ
คือเราสามารถจะดูรถ แม้กระทั่งเราดูรถไม่เป็นนะครับเราจะเห็นแม้กระทั่งสีที่ไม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 ่เหมือนกันสีที่เพี้ยน
เออ ครับ
รวมไปถึงรอยบุบต่อให้เป็นผู้หญิงที่ดูรถไม่เป็นนะครับถ้าเข้าไปในอุโมงค์เนี้ยคุณก็จะเห็นว่ารถเนี่ยมีตำหนิขนาดไหน
ครับ ไม่ถูกหลอกไม่ถูกย้อมแมวแน่
ไม่ไม่ถูกแน่นอนครับ
เห็นทุกมุมว่าอันนี้เป็นยังไง
ใช่ครับ
เดี๋ยวพาไปรถที่เราจะเลือกให้กับเพื่อนๆของเรานะ
ได้ครับ
ในอุโมงค์อัจฉริยะนะครับ
ได้ครับ
อ่ะไป อยากจะบอกว่านี่คืออุโมงค์อัจฉริยะเพราะว่า
ครับ ด้วยความที่เราทำมา ยี่สิบ ปีนะพี่ก้อง
ครับ
เราเคยเจอลูกค้าคนนึงเป็นผู้หญิง
เออ
เขาเอานำรถมาขายผมแล้วเขาบอกว่าเขาซื้อรถมาไม่กี่วันเองขับมาปุ๊บสีกันชนกับสีตัวรถคนละสีกัน
ครับ ครับ
ผมบอกเอาแล้วพี่ไม่ได้ดูเหรอบอกเขาดูแต่ที่นั่นเป็นเต็นท์ผ้าใบ
เออ
สีที่ลอดออกมามันก็เลยเขาดูไม่ออก
ครับ
ผมก็เลยเอา pain point ตรงเนี้ยมาทำเป็นอุโมงค์ไฟอัจฉริยะให้
ครับ
แม็กอย่าอย่าว่าแต่สีไม่ตรงกันเลยพี่แม้กระทั่งรอยบุบนิดเดียวผมว่าพี่ก้องหรือเป็นผู้หญิงก็สามารถจะมองออกได้
ครับคันที่อยากนำเสนอคันนี้มีชื่อว่า
อ่าเป็น ซี เอส อาร์ นะครับผมเป็นไฮบริดตัวนี้นะครับ
ครับ
ซี เอสอาร์
เออ
ไฮบริดปี สองพันยี่สิบเอ็ด
ครับ
ออกห้างประมาณล้านหลักหมื่น
ครับ
ตอนนี้เรามาขายอยู่ประมาณ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน
และยิ่งมาดูผ่านอันนี้คือ
ก็สามารถพี่พี่ก้องดูได้เลยครับว่าแม้กระทั่งอย่าว่าแต่สีเพี้ยนเลย
เหมาะ
รอยบุบนิดเดียวเราจะเห็นละ
ครับ
อ่า
แต่ที่งงนะ
ครับ
นี่คือรถปีไหนอะ
รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ประมาณ สาม ปี
ห้าแสนกว่านี่เครื่องใหม่ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ ใช่ครับ
ด็อกเตอร์แต่สิ่งที่อยากรู้นะทำไมมันใหม่ขนาดนี้
ครับ เอ่อต้องบอกว่าเรามีการเก็บงานทุกคัน
อ่า
เรามีการตรวจเช็คและเก็บงานทุกคันก่อนส่งมอบกับลูกค้าครับ
โอ้ถ้าจะถามว่าโหมด luxury เป็นยังไงคันนี้พอไหมครับ
อันนี้โอ้โหเหมาะกับพี่ก้องมากๆเลยครับ
ครับผม
ตัวนี้เป็น Lexus สี่ Seat นะครับออกห้างแบบนี้เลย
ฮะ ครับครับ
ครับผมตัวนี้ออกห้างประมาณหกล้านห้า
มาวันนี้
สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาท
สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นมีอะไรด้วยมีจอด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับตรงนี้จะเป็นเป็นเป็นเหมือนกับเวลาอย่างที่บอกครับเป็นอุโมงค์ไฟอัจฉริยะ
ครับ
เวลาลูกค้า booking เข้ามาเนี่ยเราจะพยายาม
เออ
ให้มาดูที่นี่
ครับ
นะครับผมพอมาดูปุ๊บเนี่ยเราก็จะมี คิว อาร์ code ทุกคัน
ครับผม
คิว อาร์ code เนี่ยเราจะมีการพิมพ์ ครับ แล้วก็จะขึ้นที่จอ
อ๋อทุกคันก็จะขึ้นแบบนี้เลย
ใช่ครับ
ครับ
ก็จะมีประวัติทุกอย่างหมดเลยใช่ครับรถมือเดียวออกห้าง
เออ ครับ
อ่ายาอ่าวิ่งเท่าไหร่นะครับ
ครับ
เข้าศูนย์ล่าสุดเมื่อไหร่
ครับ
ยางปีอะไรนะครับออกศูนย์ Lexus Thailand
ครับ
ผมตัวนี้เป็นตัวเป็นเป็นรถรถศูนย์เลยครับที่สุขุมวิท
อ๋อ ครับ
ห้าหกล้านห้าก็จะมีรายละเอียดบอกหมดเลย
อ๋อ ก็คืออัจฉริยะเข้ามาแม้แต่ใครก็สามารถที่จะดูรถมือสองได้อย่างมั่นใจ
ใช่ครับ จริงๆต้องบอกก็อย่างนี้ว่าตัวเนี้ยอยู่ในเว็บไซต์เราอยู่แล้ว
ครับ
อ่าเวลาลูกค้ามาถึงเนี่ยเขา เลือกชมมาอยู่แล้วเขาจะเห็นประวัติตัวนี้แต่เวลาอาจจะดูมาหลายคัน
ครับ เออ
มีมีลูกค้าบางทีดูรถครอบครัว
อืม
ดูสามคันจากต่างต่างสาขากัน
ครับ
เราก็จะจอดเรียงกันสามคันเลย
เออ
แล้วเราก็จะ กดหน้าเนี่ยให้ลูกค้าดูเพื่อ compare
ครับที่ต้องทำมากขนาดนี้เพราะว่า
ใช่ <laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วเราด้วยประสบการณ์เราอะเราเห็น pain point จากลูกค้า
เออ ครับ
นะครับว่าลูกค้าเขา concern เรื่องอะไร
อืม
รถวิ่งเยอะไหมรถกี่มือกุญแจสำรองมีไหมเข้าสู่หรือเปล่า
อืม
ตรงนี้เราเป็นจุดที่เราตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าให้พึงพอใจสูงสุดผมจะท่องอย่างนี้ตลอดเลยพี่ก้อง
ครับ ครับ
สภาพเยี่ยมเลยครับ
สอนสอนดูหน่อยสอนดูหน่อยสอนดูหน่อย
น็อตเนิร์ดก็จะต้องเป็นสีเดิมจะจะจะต้องเป็นรูกลมๆแล้วก็น็อตจะไม่มีการขยับ
อ๋อเวลาดูเนี่ยมัน
ใช่
นี่คือแบบว่าอันนี้คือน็อตแบบนี้คือไม่ได้ถูกเปลี่ยนมา
ไม่ได้ถูกเปลี่ยน
ไม่ถูกเปลี่ยนมาแสดงว่า
รูนี่ก็จะกลมครับ อ่าถ้ามีชนมารูมันจะเบี้ยว
อ๋อถ้าชนมารูตรงนี้จะเบี้ยว
ใช่
น็อตก็จะเปลี่ยน
ใช่
อ๋อเวลาที่เราบอกว่าทาง Finance รถเนี่ยเขามีการบอกว่าปล่อยค่อนข้างยาก
ครับ
BB Smart Car ช่วยได้ไหม
พวกพี่ๆหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยมีเครดิตที่ปกติแล้วมีงานทำเนี่ยสามารถจัดผ่านได้สบายที่ BB Smart ครับ
ครับ รถที่คิดว่าจะไม่เจอ
สงสัย ก็ได้เจอ
นี่คือ
พี เอ็ม ซี ครับผม
เหมือนที่บอกว่าหนังสืบสวน
ใช่ครับไปเอางงว่าเป็นรถบริการของประธานาธิบดีแล้วกัน
ครับอ่ะถ้าอยากจะได้คันนี้
ได้ครับเข้ามาดูได้เลยนะครับผมตัวนี้ออกห้างประมาณเก้าล้านกว่าบาท
เอา ออกในห้างเก้าล้านกว่าบาท
แต่ BB Smart Car ขายแค่ ห้าจุดเก้า ล้านครับผม
เดี๋ยว รถแบบนี้ออกห้างไหนเนี่ย
ออกห้างออกห้างเขามีตัวแทนนำเข้าอยู่
อ๋อแต่สิ่งที่พิเศษที่สุดนะเวลาบอกว่าที่เนี่ยแล้วเห็นเวลาผมเข้าไปในเว็บไซต์ใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ
รถจะสวยเป็นพิเศษมีคลิปวิดีโอด้วยเคล็ดลับคืออะไร
ใช่ เรามีเคล็ดลับครับเดี๋ยวจะพาไปดู
อ่า
นะผมเราเราเรามีเอ่อสตูดิโอถ่ายรูปนะครับผม ขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตร
ครับ
นะครับผมซึ่งใหญ่มาก
เออ
สามารถถ่ายรถได้อัตราหนึ่งต่อหนึ่งได้เลยเดี๋ยวพาไปดู
ครับ อ๋อป่ะ
ได้ครับเชิญ
โอ้ถามว่า จริงจังขนาดไหนนึกว่าบอกว่าไว้ถ่ายโฆษณารถสตูดิโออย่างดีเลยนะเนี่ย
ใช่ครับใช่
ครับ
คือจริงๆแล้วน่าจะเป็นเราอยากให้ลูกค้าเป็น first impression ครับเพราะเขาเจอเราครั้งแรกในในสื่อ
ครับ ครับ
เราก็อยากให้เขาเห็นว่าเออรถเราเนี่ยสวยยังไง
เออ
นะครับเพราะฉะนั้นเราเลยสร้างที่นี่ขึ้นมา
ครับ
ด้วยขนาดห้องเนี่ยร้อยห้าสิบตารางเมตรซึ่งใหญ่มากเสียเสียพื้นที่ไปมากแต่เราคิดว่าคุ้มค่าที่จะเอ่อถ่ายรูปและทำให้ลูกค้าเห็นและประทับใจตั้งแต่ในเว็บไซต์เราเลยอ่ะเดี๋ยวจะพาไปก็
ครับ เออ ครับ เออครับนี่ที่ว่าสวยขนาดไหน
ใช่พอเข้ามา
นี่คือเว็บไซต์เข้าไปที่
เว็บไซต์ บี บี สมาร์ท คาร์ ดอท คอม
ครับผม
นะครับผมแล้วจะเจอรถ หนึ่งพันห้าร้อย คัน
ครับ
สมมุติเรากดเลือกเข้าไปแล้วเราชอบรถเบนซ์ จี แอล เอ
อืม
ก็จะมีให้เราเลือกรุ่นใกล้เคียงกันพอกดเข้ามาเราชอบคันนี้ปุ๊บนะครับเราจะมีรูปภายนอก
ครับ
อ่าภายนอก
เอ๊ะนี่คือคันนี้เลยนี่
ใช่ครับคันนี้เลยนะ
เออครับ
ภายใน
ชื่อเรื่อง
อ่าประวัติรถอย่างนี้อย่างอย่างที่บอกว่าประวัติรถเนี่ยเราจะมีตั้งแต่รถ กี่มือรถวิ่งเท่าไหร่เช็คศูนย์เมื่อไหร่
ครับ
ทำให้ลูกค้าเนี่ยสมมติของเรามีห้าคัน เขาก็จะทำการบ้านได้ละ
ครับ
บางคนเมื่อเอกบอกแบบนี้ว่า เขาอาจจะ วิ่งเยอะหน่อยเขาไม่เขาไม่ concern
อืม
เพราะราคามัน drop ลงมาแล้วเขาเช็คศูนย์ระยะถึงเข้าระยะ
ครับ
ทุกระยะอย่างเงี้ยครับเขาไม่ได้ concern เอาให้มีประวัติให้เขาถ้าเขาเป็นนักเลงที่เล่นรถอะครับเขาอาจจะรู้ว่าไอ้ตัวนี้
ครับ
เบาะไฟฟ้ามี memory ไหมตัวท็อปมี
เออ
cruise control ไหม detail ในวิดีโอเราจะมีครบหมด
อ๋อรูปสวย
ใช่ครับ
จะได้ทำการบ้านมาอย่างดี
ใช่ประวัติรถ
นี่ วิดีโอจะได้เห็นว่าทุกมุมว่าเป็น Limited Edition หรือเปล่า
ใช่ เห็น ใช่
อยากจะเข้ามาดูที่ BB Smart Car อยากจะมีคนดูแลอยากจะให้มีคนปรึกษาติดต่อได้ที่ไหนครับ
อ่าก็ถ้าไปดูรถก็ หนึ่งพันห้าร้อย คันที่เว็บไซต์เรานะครับ บี บี สมาร์ท คาร์ ดอท คอม หรือจะเข้ามาในหน้าร้านเรานะครับผมติดถนนใหญ่ทั้งหกสาขานะครับผมสาขาที่หนึ่งท่าพระนะครับสาขาที่สองแครายสาขาที่สามกาญจนาภิเษกสาขาที่สี่บางแคนะครับสาขาที่ห้าสมุทรสาครและสาขาน้องใหม่ก็อยู่บนเส้นกาญจนาเหมือนกัน
ครับพันหกร้อยคันเดี๋ยวผมขออนุญาตแนบลิงก์เผื่อว่าจะไลน์เข้าไปทำนัดหมายนะครับ
ได้ครับได้เลยครับ
สุดท้ายช่วยบอกหน่อยว่าเหตุผลใดถ้าตัดสินใจอยากจะใช้รถมือสองต้องมาที่ BB Smart Car ครับ
ถ้าอยากได้รถที่คุ้มค่านะครับผมแล้วก็มีให้เลือกเยอะมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คันเนี่ยอยากให้แวะเข้ามาชมที่ BB Smart Car รับรองว่าไม่ผิดหวังและได้รถดีๆกลับไปแน่นอนครับ
ครับเพราะผมว่าเชื่อว่านะฮะนี่คือหนึ่งในการตัดสินใจของเพื่อนๆหลายๆคนนะครับเพราะรถเนี่ยบางทีมันไม่ใช่แค่รถแต่มันมีความผูกพันอะไรบางอย่างเพราะเราต้องอยู่กับเขาวันหนึ่งหลายชั่วโมงแล้วพาเราจากเราอีกที่หนึ่งไปที่หนึ่งไปทำงานไปสร้างอาชีพไปดูแลคนที่เรารักและถ้าสนใจก็แวะมาที่ BB Smart Car นะครับขอบคุณมากๆนะครับดรบีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากพี่ก้องครับขอบคุณครับ